แต่ว่าในความรู้สึกส่วนตัวผมเนี่ยผมคงต้องไปเยี่ยมท่านแน่นอน เพราะว่าผมยังไม่ได้รู้สึกว่าท่านได้ทำอะไรผิด มาตั้งแต่ต้นทางมาตลอดจนถึงปัจจุบันเนี่ยท่านถูกกระทำโดยอำนาจการ จัดการในการเข้ามาสู่ การเป็นรัฐบาลนอกระบบนะครับเพราะฉะนั้นหลายสิ่งหลายอย่างที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยมันรอวันพิสูจน์ นั่นในสายตาผมท่านก็เป็นนักสู้คนหนึ่งนะครับก็เมื่อวานก็เห็นภาพท่าน สวมชุด คอกลมสีฟ้าแล้วก็ ดูเหมือนจะกั้นผมก้อนผมด้วยนะครับก็ก็สะเทือนใจนะแต่ผมคิดว่าท่านก็พิสูจน์ได้เห็นว่าถ้าท่านจะหนีไปเลยเนี่ยท่านไปได้เลยเพราะท่านอยู่นอกประเทศอยู่แล้ว และท่านก็ไม่ได้อยู่ในเมืองนอกที่จะลงมาเพราะฉะนั้นการที่ท่านตัดสินใจมาก็ถือว่าท่านเป็นคนที่รับผิดชอบต่อตัวท่านเองและประชาชนที่เคารพนับถือท่าน ในสายตาผมท่านก็เป็นวีรบุรุษประชาธิปไตยคนหนึ่ง
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ